ที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะคะ
ความจึ้งมันอยู่ที่ไหนรู้ไหมพี่หลิงหลิง
ความจึ้งอยู่ที่ไหนคะอยู่ที่คุณเข้าปะ ไม่ใช่ แสบตามากเลยอะแสบตาเพราะว่าออร่าคนข้างๆเนี่ย
สายตาสั้น
มีคอมเมนต์อะไรอีก
สายตาสั้นเมื่อไหร่จะเข้าตาเออ
อ่ะของหลิงระหว่างน้องออมกับไฝที่แก้มพี่หลิงเลือกอะไร
ก็ไม่ต้องเลือกเลือกน้องออมอยู่แหละแต่ว่าถ้าไม่มีไฝที่หมายถึงว่าแต่ไฝมันอยู่ที่แก้มอ่ะ
แล้วออมอยู่ที่ไหน ออมอยู่ที่ก้
วันนี้พี่หลิงผมสวยจังเลยนะคะ
วันนี้ผมยาว พอจะมัดใจเธอได้ไหมคะ
สวยขนาดนี้เปิดแถวแฟนไหมคะ พี่หลิงมีแถวแฟนไหมคะ
你愛唔愛我啊？我愛你。
แถวแฟนไหมครับ
เปิดไหม ไม่เปิดไหมคะคุณนาย
ตาไม่ได้พาเราทั้งคู่มาเจอกันคิดว่าตัวเองจะทำอะไรกันอยู่ ก็คงอยู่บ้านหลังเดียวกันก็คือช่องสาม
คุณโก้เขาอยากกลับบ้าน อย่าช็อตเล็ก
ออมชอบผู้หญิงออมชอบผู้ชายไม่ได้ชอบผู้หญิง
ลิงมีไข่ต้มสองฟองกินไหม
ทำไมมีหัวใจเหมือนออมเลย
เพราะว่าทั้งสองคน
ถามพี่หลิงไหมว่าแบบว่าพี่หลิงเคยมาเซ็นไม่เคยมาเซ็น
อ๋อปีที่แล้วพี่ปวดท้องก็เลย
น้องออมสวยก็คงมีคนจีบเยอะแล้วเนาะ
Đơ cái mặt chị ra luôn, xịt keo luôn.
Good morning, Missus Som. Miss คือแต่งงานแล้ว Oh my god. Oh my god.
ถ้าเกิดว่าออมหลงทางขึ้นมาพี่หลิงจะทำไง
พี่ก็ลงเหมือนกัน
来先看下面的这个
นี่ผียืนตรงนี้แล้วคุณจะปราบยังไงดึงก่อนแล้ว แล้วถ้าเกิดจะปราบผีน่ารักตอนนี้นะหนึ่งสองสาม
อานงมาอยู่กับเราอานงมาอยู่กับเรา